ก็การเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะครับทุกท่าน
หลวงพี่เดี๋ยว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 ผมมีคำถามครับหลวงพี่
ครับ ครับผม
ผมอยากทราบว่าบนโลกใบนี้มีใครไหมครับที่หน้าหล่อที่สุด ผิวพรรณงามที่สุด แล้วก็มีลักษณะที่สง่างาม มีเห็นมองแล้วแบบว่าอยากจะมองได้ตลอดเวลา อยากจะชมได้ตลอดเวลามีไหมครับ
นี่เลยครับ
ที่สวยกว่าดาราด้วยนะครับ
ครับ เรามาพบกับ กายของพระ มหาบุรุษนี่นะครับคือกายตรัสรู้ธรรมกายพระสัพพัญญุตญาณ กว่าจะได้กายนี้มาไม่ใช่ง่ายนะครับ ต้องสร้างบารมีนับภพนับชาติไม่ถ้วน เลือดเนื้อที่ให้ไปเนี่ยมากกว่า น้ำในมหาสมุทรนะ แล้วก็เนื้อที่สละไปเนี่ย มากกว่าแผ่นดินบนโลกใบนี้ดวงตาที่สละไปมากกว่าดวงดาวในท้องนภา สร้างบารมีอย่างนี้มาเนี่ยเอาชีวิตเป็นเดิมพันตลอดต่อเนื่องมาจึงได้ลักษณะอันงดงามอย่างนี้ คือตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยครับ จะบอกว่างามเนี่ย ก็งามกว่ามนุษย์ จะบอกว่าสวยเนี่ยก็สวยสุดกว่าเทวดา ทุกอย่างเนี่ย perfect ตั้งแต่หัวจดเท้าเลย ความ perfect ของพระพุทธองค์หรือเรียกว่าลักษณะมหาบุรุษ32ประการเนี่ย ตั้งแต่ข้อที่1ที่บอกว่ามีพระบาทเนี่ย เรียบเสมอพื้นคือทุกส่วนของเท้าพระพุทธองค์เนี่ยเหยียบไปที่พื้นจะไม่มี ความโหว่เลยนะครับ เอาแค่เท้าเนี่ยเราก็ตะลึงแล้วนะไม่เคยเห็นเท้าใครที่ไม่โหว่เลยนะครับดังนั้นเนี่ยให้ เรามองดูว่าความ perfect ของพระพุทธองค์เนี่ยเราสามารถ นำมาเป็นข้อคิดในการสร้างบุญสร้างบารมีของเราได้อย่างไร เราต้องเห็นว่า ความ perfect ของพุทธองค์เองนะครับ เกิดจากการสร้างความดีทั้งตัวเองและผู้อื่น ประคับประคองการสร้างบารมี อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าขนาดไหนก็สร้างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน แม้กรอบพระพักตร์ของพระพุทธองค์เอง ประดิษฐานคุณงามความดีไว้ในแผ่นดินนับไม่ถ้วนนะ แม้ตาของพระพุทธองค์เองเนี่ยมองผู้อื่นด้วยความเมตตา นับภพนับชาติไม่ถ้วน ในตาเลยมีความดำสนิท มีความสดใสเหมือนลูกโคเพิ่งคลอด หน้าพุทธองค์มีความผ่องใสดุจดังพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ผิวเนี่ยผ่องยองใยเป็นทองคำเลย และหนึ่งรูขุมขนเนี่ยมีแค่หนึ่งเส้น ถึงบอกว่ามีความอัศจรรย์อันนี้แค่คร่าวๆในเรื่องลักษณะมหาบุรุษ เราก็นำความอัศจรรย์เนี่ย มาเป็นต้นแบบในการสร้างบารมีว่าสักวันหนึ่งเราจะได้ความสมบูรณ์อย่างนี้ ดังนั้น ในคลิปนี้อยากให้คุณโยมนะ ได้มีการเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างบารมีซึ่งจะได้มาซึ่งกำลัง ความสมบูรณ์แบบ ความ พร้อมทุกอย่างในเรื่องอวัยวะทุกส่วนที่จะมีการดำเนินชีวิตไปแต่ละภพแต่ละชาติเพราะฉะนั้นให้ตั้งใจเอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างบารมีเจริญพร